หนึ่งสอง หนึ่งสอง สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผมวิชาญสุมาลีจากช่อง Wichan Photo ช่องที่จะพาเพื่อนๆไปสนุกกับการถ่ายภาพแล้วก็ไปพูดคุยเรื่องราวที่เป็นความรู้สำหรับการถ่ายภาพนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทำกิจกรรมดีๆโดยการออกไปถ่ายภาพคนแก่ทั้งหมู่บ้านแล้วก็อัดรูปให้กับชาวบ้านนะครับเป็นการเอารูปสวยๆในแจกให้กับชาวบ้านซึ่งโครงการนี้ผมเรียกว่าโครงการถ่ายคนแก่ทั้งหมู่บ้านครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกครับก่อนหน้านี้สักประมาณ สองถึงสาม ปีหรือว่าถ้าเพื่อนๆย้อนไปดูคลิปแรกๆนะครับเป็นคลิป YouTube คลิปแรกผมเลยผมไปทำกิจกรรมแบบนี้ไว้ครั้งหนึ่งแล้วแล้วก็ประสบความสำเร็จมากก็คือผู้เฒ่าผู้แก่เขามีความสุขกับสิ่งที่ได้รับก็คือกรอบรูปสวยๆมาครั้งหนึ่งแล้วนะฮะทุกคนมีความสุขมากๆอพอมาปีนี้นะครับหลังจากที่โควิดมันซาแล้วเนี่ยมันก็สามารถที่จะเข้าไปทำกิจกรรมกับชุมชนได้แต่ว่าในรอบนี้นะครับผมไม่ได้ทำคนเดียวครับผมมีพันธมิตรซึ่งเผอิญเผอิญว่าตอนที่ประมาณสักช่วงปลายปีที่แล้วมันมีงาน Printex นะครับเป็นงานเกี่ยวกับเทคโนโลยีการพิมพ์จัดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นผมก็ไปเดินงานนี้นะครับเพื่อที่จะไปแสวงหาเครื่องปรินเตอร์ขนาดใหญ่ผมมีแผนว่าประมาณปลายปีนี้ผมจะลงเครื่องตัวนี้เอามาไว้ใช้งานนะฮะพอพอดีตอนที่ผมไปเดินในงานเนี่ยผมก็ไปเจอบูธของบริษัท ซี เอส ที Supply ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายของเครื่องปริ้นยี่ห้อ HP นะครับซึ่งผมก็ชอบคุณภาพของเขามากชอบฟังก์ชันชอบ cost ต้นทุนการทำงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยก็คือภาพที่ปริ้นออกมาได้เนี่ยมันตอบโจทย์การทำงานของผมบ้างผมก็เลยติดต่อบริษัทเขาไว้นะฮะว่ามีโอกาสถ้าผ่านมาทางภาคอีสานเนี่ยให้เอาเครื่องมา test ให้ผมดูแล้วในที่สุดน้องๆเขาก็แวะมาหาครับก็เอาเครื่องมาทดสอบให้ผมดูแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยเผอิญเผอิญผมก็เลยชวนน้องๆว่าโอ้ทางบริษัทมีนโยบายจะออกไปทำกิจกรรมเพื่อสังคมกับผมไหมอ่า ผมก็เลยถามกลับไปทางบริษัทนะครับว่าตอนที่เอาเครื่องมาให้ผมดูเนี่ยผมจะชวน ทีมงานเนี่ยออกไปทำกิจกรรมเพื่อสังคมกันดีไหมเอารูปเอาเครื่องของเราเนี่ยไปปริ้นรูปให้ผู้เฒ่าผู้แก่ในชนบทเนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าจะเป็นการ ทดสอบเครื่องได้ด้วยแล้วก็เป็นการ เขาเรียกว่าอะไรนะฮะคืนสิ่งดีๆให้กับสังคมได้ด้วยทางบริษัทก็เลยแอปพรูฟเราก็เลยได้จัดกิจกรรมตัวนี้ขึ้นมาด้วยกันนะฮะคลิปนี้ผมก็เลยจะพาเพื่อนๆออกไปทำกิจกรรมดีๆเพื่อสังคมด้วยการถ่ายภาพนี่แหละครับแล้วก็ปริ้นรูปแจกให้กับผู้เฒ่าผู้แก่ในชนบททั้งหมู่บ้านกันเลยนะฮะไปดูกันครับว่ากิจกรรมนี้จะมีความประทับใจมีความสุขกันแค่ไหนเราจะได้รอยยิ้มกลับมามากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมช่องผมเป็นครั้งแรกผมรบกวนให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะฮะจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆอย่างนี้ออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับผมไปดูกันครับว่ากิจกรรมนี้ที่ผมไปทำร่วมกับ HP เนี่ยมันได้สิ่งดีๆกลับมาเยอะมากน้อยแค่ไหนได้รอยยิ้มได้ความสุขเติมเต็มชีวิตพวกเรากลับมาได้มากน้อยแค่ไหนไปดูกันครับ
นี่ก็เป็นทีมงานของเรานะครับที่จะมาร่วมกิจกรรมในการถ่ายคนแก่ทั้งหมู่บ้านที่บ้านบ่อหลุบอำเภอบรบือ แต่ละคนก็จะแยกย้ายไป set up อุปกรณ์ของตัวเองนะครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มทยอยเอาอุปกรณ์ลงจากรถนะฮะ เรายกสตูมาจาก อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม ก็ไกลจากนี้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลครับ วันนี้เราเอามา set up กันที่นี่เลย อันนี้ก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะมาเป็นนายแบบให้เราวันนี้นะครับ อ่า เป็นผู้เฒ่าผู้แก่จากบ้านบ่อหลุบที่จะมาเป็นนายแบบให้เราถ่ายภาพกันวันนี้ครับ แล้วมีเยอะนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมี คุณแม่แม่ นี่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> อ่าแต่ละคนก็แต่งตัวกันสวยๆทั้งนั้นเลยครับเพื่อมาถ่ายรูปวันนี้ ที่นั่งอยู่นี่ก็น่าจะเกือบเกือบยี่สิบคนนะฮะ สวัสดีครับคุณแม่ครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับใส่เวลาตั้งสตูดิโอแป๊บหนึ่งครับผม นี่น้องๆจาก เอช พี ก็กำลังเอาเครื่องลงนะฮะ ตัวแรกนี่เป็นซีรีส์อะไรนะครับนี่
ซีรีส์หกครับ หน้ากว้าง สี่สิบสี่ สี่สิบสี่นิ้ว
ตัวใหญ่เลยครับ ตัวนี้ผมเคยไป test แล้วครับปริ้นออกมาได้สวยมากๆ วันนี้เรายกมาสองตัวเลยนะฮะ ตอนนี้ก็เอาเครื่องลงมาทั้งสองตัวแล้วนะครับ จะมีตัวหนึ่งตัวใหญ่ ตัวหนึ่งตัวเล็ก ตัวเล็กนี่รุ่นอะไรนะครับ
อ่าตัวนี้ใช่ไหมครับ เป็น แซด หก นะครับ ที่วันนี้เรามาจะเป็น แซด หก รุ่น หก สี แต่ว่าต่างกันแค่หน้ากว้างครับผม
อืม อ๋อ เป็นซีรีส์ แซด หกเหมือนกัน
ใช่ครับผม
เป็นหน้ากว้างเท่าไหร่บ้างครับสองตัวนี้
ตัวนี้จะเป็นหน้ากว้าง ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นหน้ากว้าง สี่สิบสี่ นิ้วนะครับ
อืม
เหมาะที่ว่างานที่เป็นหน้าใหญ่ พิมพ์ได้แต่หน้า สี่สิบสี่ ยาวต่อเนื่องได้ สิบ เมตร
อืม ตัวนี้ก็เหมือนกัน แต่แค่หน้าแคบกว่านะครับ
ใช่ครับ แค่หน้าแคบกว่าท่าน
คือความสวยงามของภาพนี่เหมือนกันเลย
สุดยอดเลยครับ <laughs> ได้ครับ
<laughs> เดี๋ยวมาดูกันครับวันนี้ เปรียบเทียบสองเครื่องนะครับ อันนี้ทีมนสารกับทีมครูโต้งก็กำลัง set up ระบบไฟสตูดิโอนะครับ นี่ ครูโต้งกำลังเซตตัว key light นะครับ Key light วันนี้เราใช้เป็นอะไรครับ
ตัวนี้เป็น Godox เอส เค สี่ร้อย ครับ ก็จะใช้ไฟที่มีความแรงเยอะหน่อยครับ เพราะว่า เกินนะครับดีกว่าขาดนะครับ แล้วก็ด้วยความสะดวกนะครับ เราไม่ได้ยกตัวที่เป็นร่มสะท้อนมานะครับ ไม่ได้เอา parabolic มา ตัวนี้เป็น softbox ธรรมดานะครับ ก็จะ control แสงได้ง่ายเวลาที่เรา ถ่ายสตูนอกสถานที่นะครับ ก็ให้ความสะดวกแล้วก็ถือว่าใช้งานได้ง่ายแล้วก็ดีเลยทีเดียวครับ ตัวนี้ก็จะเป็น key light หลักของวันนี้ครับ
Key light วันนี้เราใช้เอ่อ เอส เค สี่ร้อย สี่ร้อย วัตต์เนาะ
ใช่ครับ
ตัวหลังต้องใช้อะไรบ้างนะ
ตัวหลังก็จะเป็น เอส เค สองร้อย ครับ ติดกับร่มสะท้อน นะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการโยกย้ายนะครับ
อ่า
เพราะว่าวันนี้เราเป็นสตูแบบ เคลื่อนที่นะครับเป็น
เราจะใช้สองตัวหรือสามตัวดีวันนี้
เคลื่อนที่ จริงๆแล้วเดี๋ยวเราจะลองดูก่อนครับจริงๆสองตัวก็น่าจะเอาอยู่ เพราะมันมีแสง ambient เข้ามาเยอะพอสมควรครับวันนี้
อ่าเพราะใช่ใช่เนี่ยมันมีแสงสอดมาจากด้านข้างอย่างนี้นะ
ฉะนั้น
อย่างเงี้ยเยอะมาก
พอเราใช้ร่มสะท้อนก็จะ control แสงได้ง่าย แล้วก็หยุดแสงได้ไม่ไกลมาก แสงที่ล้นไปก็จะโดนฉากแบบนิดหน่อยนะครับถือว่าใช้งานได้ดีสะดวกนะครับ
อืม พี่ป๋องกำลังช่วยผม set up ผ้าฉากอยู่กับนักศึกษานะครับพี่ป๋องเป็น เอฟ ซี นะครับเดินทางมาจากขอนแก่นมาร่วมแกมกิจกรรมของเราวันนี้ วันนี้เราใช้ผ้าฉากไม่สูงมาก เพราะผมคิดว่าคุณตาคุณยายแต่ละท่านเนี่ยน่าจะสูงไม่น่าจะมีใครถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าแล้วครับดูแต่ละท่านเราก็เลย set up ต่ำๆแล้วก็น่าจะได้อยู่ ตอนนี้สตูดิโอของเราก็เซตเรียบร้อยแล้วนะครับก็ key light จะอยู่ทางขวามือมี fill light อยู่ซ้ายมือแล้วก็มีตัวข้างหลังนู้นนะครับเป็น backlight อีกตัวหนึ่ง ปกติแล้วผมจะใช้ร่มสะท้อนนะแต่วันนี้อุปกรณ์ออกภาคสนามเราเราไม่ได้เอาเซตใหญ่มาครับก็เลยใส่เป็นร่มทะลุแทนซึ่ง ตรงจุดนี้ไม่น่าจะสร้างปัญหาเพราะพื้นที่มันค่อนข้างกว้างนะครับ ผนังก็ค่อนข้างจะเป็นสีทึบการสะท้อนของผนังน่าจะน้อยครับ กูโต้งกำลังเป็นคน set up นะฮะ กำลัง set up วันนี้เราแบ่งหน้าที่กัน ผมก็จะเข้าไปถ่ายช่วยครูโต้งสักสี่ห้าใบหลังจากนั้นครูโต้งก็น่าจะเป็นคนรับช่วงต่อ เพราะตัวผมเองจะต้องไป retouch ผมก็จะเอาไฟล์มา retouch ตรงจุดนี้นะ เบื้องต้นก็จะใช้เตเตเลตก่อน แล้วหลังจากนั้นก็จะมา retouch ภาพ แล้วก็จะส่งต่อไปให้น้องเอกกับ น้องเหน่งนะฮะปริ้นต่อตรงนี้ ตอนนี้ผมก็จะเริ่มต้นด้วยการมาตั้งค่า default ของกล้องเหมือนทุกครั้งที่ผมเคยสอนเพื่อนๆในการถ่ายสตูดิโอนะครับวันนี้ผมจะลดจากที่เราตอนแรกที่เราเซตไว้สามดวงตอนนี้เราลดเหลือสองดวงเพราะว่ามันมีแสง ambient รอบๆอาคารหลังนี้ค่อนข้างเยอะเราก็เลยจะเอาเหลือแค่ key light กับ เป็น backlight อีกอันนึงนะฮะแล้วเดี๋ยวมาเซตเป็นค่า default ก่อนนะครับผมตั้งกล้องตอนนี้อยู่ที่ เอฟ เก้า speed สองร้อย ไอ เอส โอ สองร้อย นะครับเพราะว่ากล้องผมเป็น Micro Four Thirds ถ้าของใคร ที่เป็น full frame อย่าลืมนะครับเราก็ต้องตั้งลงไปต่ำสุดก็ประมาณสัก ไอ เอส โอ หนึ่งร้อย นะครับเดี๋ยวมา test ก่อนเลยใบแรกนะครับ อืม อีกใบหนึ่งนะครับคุณแม่คุณแม่ชื่ออะไรครับ อ๋อคุณแม่สงชื่อเป็นแม่ผมเลยครับ แม่ผมก็ชื่อสงโอเคเดี๋ยวนะสักครู่นะครับ ตอนนี้ภาพที่ได้เนี่ยผิวจะติดแดงมานิดหนึ่งเดี๋ยวผมต้องแก้เรื่อง white balance นิดหนึ่งนะครับ white balance เป็น white balance flat เลย อ่ะผมแล้วผมก็ shift บวกเขียวไว้นิดนึงด้วยนะครับลองเช็คนะครับ อืมคุณแม่นั่งตรงๆให้ผมอีกนิดนึงนั่งตรงๆอ่าเอียงตัวมาทางนี้อีกนิดนึง โอเคประมาณนั้นนะครับ ครับโอเคหนึ่งสอง โอเค ผมว่าได้แล้วนะฮะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู น่าจะโอเคแล้ว ทีนี้เราก็จะไล่ถ่าย คุณพ่อคุณแม่สักท่านละ ห้าหกภาพนะครับ แล้วก็ยาวเลย ทีนี้ขั้นตอนที่ยากที่สุดมันเสร็จไปแล้ว ตอนนี้ก็จะเป็นการถ่าย ก็จะเป็นการโค้ดแบบแล้วครับ ทีนี้น่าจะง่ายขึ้นเยอะ เอาคุณแม่คุณแม่ส่งกลับมาก่อนครับ ยังไม่เสร็จ อ่า เมื่อกี้ลองไฟเฉยๆครับ อันนี้ของจริงแล้วนะ อ่า โอเคครับ หนึ่ง อ่าก้มหน้าลงนิดนึง ก้มหน้าผมนิดนึง โอเค หนึ่ง เดี๋ยวผมถอยนิดนึง หนึ่ง สอง ยิ้มเพิ่มอีกนิดนึงครับ อีกใบหนึ่ง หนึ่ง สอง สวยครับ หนึ่ง สอง คุณแม่นั่งหันข้างให้ผมครับทีนี้ หันข้างให้ขวาผม แล้วก็หันมายิ้มให้กล้องมุมโมนาลิซาครับ หนึ่ง สอง โอเค โอเค หันกลับมาครับ หันกลับมา โอเค ยิ้ม หนึ่ง สอง ตอนนี้ผมลองใส่ reflect เข้าไปนะครับ ภาพดูนวลแล้วก็เงาฝั่งด้านนี้ก็จางลงเยอะเลยนะครับ อ่ะใบต่อไปครับ หาเอียงตัวกลับมาหาผมนิดนึง โอเค นั่นแหละครับ ลุงยังครับ ลุงซื้อยัง
สุวรรณครับ
สุวรรณลุงสุวรรณเนาะ
ภาษาซื้อเหรียญซื้อแหวน
ลุงแหวงลุงแหวงลุงแหวง
ซื้อเหรียญซื้อแหวน
โอเคครับ ยิ้มครับ เดี๋ยวลอง เอ๊ะถ้าถอดแว่นจะเป็นไงดีครับ
ดีพอจะดี
อ่าฝากฝากแว่นลุงแหวงไว้หน่อย
โอ้แม่
อืม โอเคครับหนึ่งสอง อันนี้อันนี้แฟนของของตาป่ะ
ครับ
โอเคได้เลยครับเยี่ยมเลย
ถ่ายทั้งสองคนพร้อมกันเลยจี
เมียนครับพร้อมกันเลยถ่ายเพื่อไปพร้อม ครับตอนนี้ผมให้คุณตาแหวงนะครับเอาแฟนของคุณตามาถ่ายร่วมกันด้วยเป็นภาพที่ระลึกหวานๆของสไตล์ผู้สูงอายุนะครับคุณยายชื่ออะไรครับ
บุญเสริม
บุญเสริมอ่า ลองดูครับใบแรก ยิ้มครับยิ้มหนึ่งสอง โอ้ยดีครับขออีกใบหนึ่ง หนึ่งสอง มามาครับ อันนี้อันนี้เป็นคู่กันปะครับนี่โอ้ถ่ายคู่ก่อนเนาะถ่ายคู่ก่อนถ่ายคู่ก่อน คุณยายนั่ง คุณตาเขาข้างหลังครับ ยืนข้างหลังแล้วจับไหล่แล้ว
บ่จับจังไดเพิ่นบ่ทายให้ได้บ่จับอ่ะ
จับจับจับไหล่คุณยายครับแล้วก็ย่อตัวลงมาครับตา เออจับยายสสองมือสองมือเออ นั่นละ <laughs> น่ารักมากเลยครับ หนึ่งสอง
โอเคครับหนึ่งสอง อ่าหนึ่งสอง ทีนี้ผมจะเปลี่ยนให้ครูโต้งมาถ่ายแทนผมนะครับเพราะว่าตอนนี้มีรูปเข้ามาใน memory สี่ห้าท่านละผมต้องเริ่ม retouch แล้วก็ส่งให้ทีมของน้องเอกกับน้องเหน่งนะครับปริ้นออกมาตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนที่น้องๆจากทีม เอช พี นะครับก็จะมีน้องเหน่งกับน้องเอกนะครับ
ครับ
เป็นคนเอาไฟล์ที่รับช่วงที่ผม retouch แล้วนะไปปริ้นกับเครื่องเอช
อ่าใช่
พี Z Series นะครับ
ครับ
ขั้นตอนตอนนี้จะเป็นขั้นตอนไหนครับ
ก็จะเป็นการนำไฟล์ที่ปรับจากกล้องหรือจากโปรแกรมที่ปรับแต่งเสร็จแล้วนะครับ มาเข้าสู่ส่งโปรแกรมการพิมพ์
ส่งไฟล์เข้าอยู่โปรแกรมของ เอช พี Click
อ่า
อืม
ซึ่งโปรแกรมของเราชื่อ HP Click นะครับ
เดี๋ยวผมถ่ายหน้าจอหน่อยนะ
อ่าโอเคได้ครับมองเห็นไหมอ่าโอเค ขั้นตอนนะครับก็คือเราก็ลากไฟล์ อันนี้ผมลากมาละเดี๋ยวลองลากเข้ามาใหม่คือเป็นการลากไฟล์เข้ามาในตัวโปรแกรม นะครับ อ่า เสร็จแล้วโดย Original เนี่ยจะแสดงภาพจริงก่อนว่าไซส์ภาพ Original มันไซส์ไหนนะครับ
อือฮึ
จากนั้นก็ในส่วนของการปรับแต่งเรื่องของพิมพ์สีพิมพ์ขาวดำนะครับโหมดการพิมพ์ Fast Normal Base นะครับ
อือฮึ ครับ
แล้วการจัดวาง Layout ให้อยู่กึ่งกลางกระดาษหรือขอบกระดาษด้านใดด้านหนึ่ง นะครับ จากนั้นพอเราปรับแต่งเสร็จแล้วก็จะเป็นในส่วนของการพิมพ์
อือฮึ
นะครับแล้วนะครับก็ งานพิมพ์ก็จะมาอยู่ที่เครื่องพิมพ์แล้วนะครับ
ครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่น เอช พี DesignJet แซด หก นะครับ เป็นรุ่น หก สี นะครับผม
จากที่เห็นจากหน้าจอนะครับตอนนี้ก็คือหน้าจอกำลังแสดงสถานะว่าเครื่องกำลังพิมพ์อยู่นะครับ
อือฮึ ใช้งานง่ายเนาะ
ครับ
อ๋อมีพรีวิวภาพด้วย
มีพรีวิวด้วยเรากดสามารถกดเข้าไปดูได้
อ๋อ
ซูมได้เพื่อจะดู detail
โอ้เจ๋งอ่ะ
เบื้องต้นนะครับเพื่อป้องกันว่าเวลาเราพิมพ์แล้วจะได้พิมพ์ไม่ผิดไฟล์
อืม อ่ามีเป็น touch screen ด้วย
นะครับ อ่าใช่
ตอนนี้ตัวงานออกมาแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเราจะตัดรูปออกมานะครับผม
รายละเอียดคมมากๆอันนี้ปริ้นบน canvas เนาะ
ใช่ครับเป็นบนแคนวาสครับผมตัวนี้
ทีนี้ขั้นตอนต่อไปผมก็จะเอา ภาพที่ปริ้นแล้วนะครับมาให้ปู่สารซึ่งมาตั้งโรงงานเล็กๆทำกรอบรูปอยู่ด้านข้างของตัวอาคารที่เราตั้งสตูดิโอเมื่อกี้เดี๋ยวเราก็จะอัดกรอบแล้วก็แจกคุณตาคุณยายเลยนะครับ
อันนี้คืองานสำเร็จแล้วนะครับผม
เดี๋ยวเอาไปมอบให้คุณตาคุณยายกัน
ครับผม
ทีมงานจาก เอช พี ก็จะมอบภาพให้คุณยายนะครับเชิญครับ เออมีความสุขหลายๆเลยคุณยาย คุณยายคำพอยิ้มเชียวครับ
ยายเจ้าหมาเนาะยายหนู
ถูกใจครับถูกใจ
แม่ น้อยเดียววันนี้หันหน้ากลับมาแนมกล้องครับแม่วันนี้หันหน้ากลับมาแนมกล้องนะครับมือตัวนี้เอี้ยวมาจับมือทั้งนี้ เนี่ยครับเนี่ยครับหนึ่งสองสาม สามโอ้ยหัวครับแม่หัวหนึ่งสองสาม เนี่ยมาทั้งพี่ครับแม่เนี่ยมาทั้งพี่หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อุ้ยงามหลายแม่จวงกันยิ้มนะครับยิ้ม หนึ่งสองสาม โอ้วันนี้หัวครับพ่อวันนี้อารมณ์ดีหัว ก็ได้เอาบ่เป็นยังทางซ้ายก่อนก็ได้หันหน้ามันแนมกล้องลูกด้วยครับ แนมกล้องด้วยครับหนึ่งสองสาม คุณแม่ชื่อว่าจังไดครับ แม่ปัน อ๋อครับแม่ปันแม่ปัน นะครับเด้อ แม่ปันแนมกล้องนะครับหนึ่งสองสาม คุณแม่ชื่อว่าจังไดครับ แม่อำนวยโอ้ย แม่อำนวยเอาซอยไปทั้งนอกหรือทั้งในครับแม่
เอาไปทางในเลย
แล้วแล้วแต่แม่เลยครับแล้วแต่แม่เลยครับ เอาละครับเด้อมองกล้องเด้อครับแม่หนึ่งสองสาม หันน้อยหนึ่งแล้วเขาก็บิดโตกลับมาครับ เงี้ยครับอ่าแนมกล้องเด้อครับแม่ แนมกล้องเด้อครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม แนนครับวันนี้แนมกล้องเด้อครับหนึ่งสองสาม สองสามแนมกล้องครับแม่แนมกล้องหนึ่งสองสาม แนมมาทั้งพี่เด้อแนมมาหาลูกเด้อครับหนึ่งสองสามเอาหัวครับหัว คุณแม่เพิ่นซื้อว่าจังไดครับ
ชื่อเปียนค่ะ
แม่เปียนแม่เปียน แม่เปียน มาเลยครับเดี๋ยวลูกทายให้ จะได้ลูกงามๆอ่าแม่เปียน
ต้องตำแหน่งมันเคลื่อนต้องต้องเช็คไฟ
แม่เปียนยังดอกขยับ พี่เบิ้งให้หัวเราตรง แม่หัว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 เลี้ยงโอ้ยนี่ลาเป็นตาฮักหลายอ่ะ เนียมกล้องน้ำเนียมกล้องน้ำเนียมกล้องลูกน้ำ
ตาต้องต้องเอาไปได้เป็นกล้องครับ
เออเนียมกล้องลูกน้ำเนียมมาทางนี้เลยครับนี่เนียมมือลูกเลยหนึ่งสองสาม โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับเนี่ย เออ
แล้วให้แกมองเลยแบบ
โอ้ยมาทรมานเราแท้แล้วก็เราสิหันได้ เอาครับคุณแม่หนึ่งสองสาม
หัวครับ
หนึ่งสองสาม
จาก ซี ที Supply นะครับผม
อืม
บริษัทเอามาแจกให้ทาง
ครับผมครับขอบคุณมากเลยครับ
ผู้ใหญ่นะครับผม ครับผม
ครับครับขอให้บริษัทจงเจริญเจริญนะ
ขอบคุณครับ
ครับเพิ่นมีหน้ากากอนามัยมาแจกครับ เอาไปใส่เด้อยายเด้อ
ครับขอบคุณครับครับขอบคุณครับ เอาไว้ใช้นะครับผมช่วงนี้ฝุ่นเยอะเอาไว้
อ่าบ่แม่นแตะโควิดเด้ พีเอ็ม
ได้
สองจุดห้า เขาเผาอ้อยอ่ะ ใส่น้ำเขาเผาอ้อยหลายขึ้นยังนี่
ครับ
<laughs> ทีนี้เพื่อนๆจำรูปใบสุดท้ายนี้ได้ไหมครับ คุณยายเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวคุณลุงเขาจะพาผมเดินเอารูปเนี่ยไปให้คุณยายเปลี่ยนเพราะว่าคุณยายเปลี่ยนเนี่ยเดินไม่ได้แกนั่งรถเข็นเมื่อกี้มาร่วมกิจกรรมเรามาถ่ายรูปนะฮะเดี๋ยวผมก็จะเอาไปให้แกที่บ้านให้ถึงบ้านเลยเดี๋ยวไปกับน้องเอกนะครับเอาน้องเอกมีของที่ระลึกไปให้คุณยายด้วยเป็นหน้ากากอนามัย
ใช่ครับ เป็นหน้ากากอนามัยครับอันนี้ของบริษัท
ครับ
ซี ที Supply เลยครับผม
อ่าบริษัทที่จัดจำหน่ายเครื่องปริ้นตัวนี้เลย
เครื่องแล้วก็ตัวของ สาม เอ็ม ทั้งหมด
อ่าโอเคครับเดี๋ยวไปทำความดีกันครับไป
ครับผม
บ้านแกก็จะอยู่ไกลจากจุดที่เราตั้งสตูดิโอนิดนึงนะฮะ นี่ถึงบ้านของคุณยายแล้วนะครับ
เอาไปได้หรอ ไม่ไงนะ
ปวดหลัง ขอโทษค่ะ
คุณยายอยู่หม่องใดครับเมื่อกี้เราถ่ายเสร็จคุณยายแกกลับมาก่อน
แข็งแรงอะ ได้ไหมครับ
ปวดหลังไม่แต่คนมาอยู่น้ำกันค่ะ เลยอยู่ทำนี่ล่ะ
เอาไปอีก
เรามาตามมาถึงบ้านของคุณยายเลยครับผมกับน้องเอกเดินทางมาที่บ้านของคุณยายเพื่อเอารูปมามอบให้คุณยายเพราะเราเพิ่งใส่กรอบเสร็จ <laughs> ครับเมื่อกี้คุณยายเปลี่ยนนะครับแกไปถ่ายรูปกับเราเป็นใบนี้นะฮะแล้วแกก็เอาคุณยายเดินไม่ได้นะคุณยายนั่งรถเข็นคุณยายก็เลยกลับมาก่อนเนาะ
จ้ะ
ทีนี้ทีมงานเราก็เลยตามหลังจากที่เราทำกรอบเสร็จก็เลยตามเอารูปมาให้เลย
จ้าขอบคุณค่ะ
นะคุณยายบอกก่อนมักบ่ มักบ่มักบ่
เออ
งามบ่จะของามบ่
เอ องามอยู่ค่ะ ควันหรอ
ครับผมครับ
อุ้มไว้อุ้มไว้เลยอุ้มไว้เออรูปรูปไว้
นี่ให้กิจกรรมดีๆที่ผมกับทาง ซี เอสทีแล้วก็ทาง
เป็นทำวิดีโอไปนี่แหละ
เอช พี นะครับทำให้กับสังคมที่ภาคอีสานนะครับ ตัวนี้ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับผมเห็นเพื่อนๆหลายคนช่างภาพหลายคนอยากจะทำแบบนี้เพื่อสังคมเราเป็นช่างภาพหากิจกรรมดีๆทำกันดูก็ไปลองทำดูนะครับ
ขอบคุณค่ะ
มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับคุณยายครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับเดี๋ยว
ให้โชคดีนะคะ
เดี๋ยว
ทีนี้น้องเอกมีของที่ระลึกจากทางบริษัทมามอบให้ครับ
เพิ่นสิมอบนี่นี่อุ้มไว้เออเนี่ยเพิ่นจะพอสิมอบกัน
อ่า อันนี้นะครับคุณยายจะเป็นหน้ากากอนามัยนะครับผมอันนี้มอบให้คุณยายเอาไว้ใช้นะครับผม
หน้ากากอนามัย ของบริษัท ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับ พี เอ็ม สองจุดห้า มันหลายยาย โควิดคือสิเบิดละละแต่ พี เอ็ม หลายหลาย
ขอบคุณให้
<laughs> ครับ
ก็คือถือเป็นธรรมดาเลยไหมคะ
เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆหลังจากที่เราไปทำกิจกรรมกันมาฮะเห็นไหมครับว่าผู้เฒ่าผู้แก่ที่ได้รับรูปภาพได้รับกรอบรูปเนี่ยพวกเขามีความสุขกันมากๆเลยนะฮะสำหรับคนเฒ่าคนแก่ในชนบทเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับที่จะได้ไปถ่ายภาพดีๆในสตูดิโอโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยการที่จะได้รูปที่แบบอัดกรอบแบบนี้นะฮะเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยมีโอกาสง่ายๆครับดังนั้นกิจกรรมที่พวกเราทำในวันนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้คุณตาคุณยายทุกท่านเนี่ยมีความสุขมากๆรอยยิ้มอิ่มเอมเต็มไปหมดเลยครับ นี่แหละครับกิจกรรมดีๆที่ช่องของเรา Wichan Photo ร่วมกันทำกับบริษัท ซี เอส ที Supply ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่าย printer HP นะครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเครื่องพิมพ์ขนาดใหญ่แบบนี้นะครับก็โทรมาสอบถามข้อมูลกับผมได้หรือผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับเพื่อที่จะไปสอบถามข้อมูลทางบริษัทได้เลย แล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่ อยากจะเรียนรู้การถ่ายภาพนะครับอยากจะสนับสนุนช่องเราด้วยเนี่ยผมก็มีหนังสือแล้วก็คอร์สเรียนถ่ายภาพแบบเป็นแพ็กเกจนะครับมีทั้งหนังสือวิดีโอ tutorial แล้วก็มี action แล้วก็มี ไฟล์ตัวอย่างให้เพื่อนๆเอาไปลองได้นะครับซึ่งหนังสือแล้วก็ชุดเรียนการถ่ายภาพชิ้นนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการใช้ไฟสตูดิโอตั้งแต่พื้นฐานจน advance นะครับ ถึงขั้นว่าใช้ไฟดวงเดียวถ่ายงานศิลปะได้เลยมันมีชื่อว่า One Light Portrait Studio ตอนนี้มีจำนวนจำกัดแล้วครับเหลือไม่มากแล้วนะฮะเพื่อนๆคนไหนที่สนใจจะมีลิงก์ติดต่ออยู่ด้านล่างนะครับจะมีแอดมินให้ คำปรึกษาว่าข้อมูลของการเรียนรู้เป็นยังไงแล้วถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้แล้วมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับแต่สำหรับคนไหนที่อยากเรียนรู้ให้ลึกลงไปอีกนะฮะสามารถที่จะเข้าไปดูคลาสเรียนนะฮะเดินทางมาเรียนกับผมที่จังหวัดมหาสารคามผมจะเปิดคลาสเล็กๆนะฮะเป็นคลาส วี ไอ พี ที่เน้นคุณภาพเลยเรียนกัน สี่ถึงหก คนนะฮะเป็นการเรียนรู้หลายหัวข้อไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการถ่ายภาพในสตูดิโอหลักการใช้ไฟสตูดิโอการถ่ายภาพแฟลชนอกสถานที่นะครับการถ่ายภาพพรีเวดดิ้งการถ่ายภาพแนวไลฟ์นะครับผมจัดเรื่อยๆเลย ใครที่อยากจะมาเรียนกับผมเนี่ยก็ไปดูตารางเรียนได้ใน ดับเบิลยู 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 ดอท Wichan Photo ดอท คอม ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับแล้วก็ใครที่เก่งแล้วเป็นแล้วแล้วอยากมาถ่ายรูปกับผมแบบออกทริปนะครับผมจะมีทั้งทริปที่เป็นทริป วี ไอ พี เล็กๆสี่คนนะฮะไม่เกินนี้ผมรับทั้งคนไทยและคนต่างประเทศนะครับที่ผ่านมามีชาวต่างชาติเดินทางมาร่วมทริปกับผมบ่อยนะครับแล้วก็บางครั้งเราก็จะจัดเป็นทริปใหญ่เร็วๆนี้ผมจะมีทริปใหญ่ร่วมกับชมรมถ่ายภาพที่จังหวัดน่านนะครับเพื่อนๆสามารถตามข่าวแล้วก็ไปดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์นะครับลิงก์จะอยู่ด้านล่างสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามชมคลิปของเราจนจบนะครับขอบคุณครับ